กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Wishing Wall กันนะครับ ของค่ายสเปซนะครับทุน 1,000 point วันนี้เรามาเล่นกันนะครับผมที่ห้อง Junior นะเดี๋ยวเรา มาลองเปลี่ยนเกมเล่นกันดูบ้างนะครับ วันนี้เราก็มากันที่ เกม Wishing God นะเอ้ย Wishing Wall นะครับปกติจะเล่นแต่ Wishing God นะครับวันนี้เรามา Wishing Wall บ้างมาที่ทุน 1,000 เล่นห้องเล็กนะครับ มาดูกันว่าจะดีหรือเปล่านะครับผม
เจ้า คู่
Thunder Hammer มากันก่อนเลยครับผมเปิดประเดิมมานะครับจัดของใหญ่กันก่อนนะแต่จะคุ้มหรือเปล่าวันนี้มาดูกัน
สายฟ้าจงลงมา
โอ้โห150รับรอง ไม่เป็นไรครับอย่างอื่นน่าจะดี ปลอบใจตัวเองไว้ก่อนนะครับ
เจ้าคู่ควร
ยังนะครับยังไม่ได้นะไม่เป็นไรครับไปกันต่อ130 point ครับผม เงินไปอัดกันเข้าไปครับเหมือนจะไม่ได้อะไรครับ 180ครับเกือบหมดนะ
เจ้า คู่ควรโอ้ไม่นะ
อัดไปต่อครับ ไม่จะหมดโอ้โหได้ดราก้อนวิวมานะครับเกือบหมดอยู่แล้ว เข้ามงคลที่2ครับ เข้ามงคลที่3ครับผมปูนอีกแล้วครับ200ครับผมได้มา 2,000 ครับเอ้ยไป 1,000 นี่ว่าโถปืน5 point นะ น่าเสียดายนะครับ ไม่เป็นไรครับไปกันต่อ เราเล่นไปกันต่อนะครับ
ความพิโรธของเจ้า
อ้าว225นะครับ ปืน5เนี่ยเหมือนจะไม่ได้เรื่องนะครับเดี๋ยวเพื่อผมก็น่าจะปรับปืนขึ้นนะครับเดี๋ยวเรารอดูก่อนนะ ปืน5นี่ก็ลดไวพอตัวเลยนะครับ ไม่ได้นะ โดนแย่งอีกแล้วปรับปืน10เลยละกัน
ยอดไปเลย
ไม่ว่าละ ใส่กันไปนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมและกดที่ลิงก์รับทรัพย์นะ ตอนนี้ผมอัดดราก้อนวิวกับมังกรฟ้านะครับก็ได้มาแค่100 เดียวเองนะ เรียบร้อยครับผมม้อยกระแตนะครับไม่ได้นะวันนี้ ปืน5ก็ไม่ได้เรื่องนะครับปืน10ก็หนักไปใหญ่เลยนะครับก็ หมดไวคูณ2เลยทีนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับปกติก็แต่ผมเปลี่ยนเกมมาทีไรผมโดนตลอดเลยนะใครสังเกตบ้างครับ โคตรแย่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมก็สำหรับใครนะครับที่สนใจและชอบคลิปตัวนี้ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเอาคืนในวันพรุ่งนี้นะครับผมเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
จากโรงแรมก็มาเดาเอาไว้น้องนักหนึ่งกับนกจุ่มเสาฝั่งอยากยังสาวสาวเรียกร้องแล้วไปหาสักหนึ่งทุกทีแม่งกัดจะเอาไปสักหนึ่งเอง
บางเซิร์ฟเธอได้20อร่อยแต่ยังไงเขาขายตังค์40
ถึงเลยไม่มีใครรอดแล้วใครแค่20นี่ถุงไปแบบจุใจไปเลยนุ่มแบบ40